ตอนที่ห้าคำนวณให้ด้วยนะคะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ลองชิมดูก่อนได้เลยนะคะ เมนูใหม่ของร้านซูรุเมะค่ะ ชิมฟรีค่ะ ร้านซูรุเมะเหรอได้ยินว่ากำลังจะปิดกิจการนี่นา นะ แน่นอนว่ามันมีข่าวลือแบบนั้นอยู่ด้วยนะ เรากำลังจะเริ่มใหม่พร้อมกับวางขายเมนูใหม่ด้วยค่ะ ถ้างั้นไหนลองชิมสิ ง่ำง่ำ อ่ะ อร่อย ไม่สิ เมื่อก่อนเนี่ยร้านอาหารซูรุเมะก็อร่อยอยู่แล้วนี่นา รสชาติดีมากเลยนะ แถมตอนเคี้ยวเนี่ยยังนุ่มลิ้นกว่าเมื่อก่อนอีกนะ ละรุ่นพี่ลกอกไปทีนะคะ อืม รบกวนช่วยสนับสนุนร้านของซูรุเมะของเราด้วยนะคะ ทำอาหารรสชาติแบบนี้ได้ในสภาวะร้านย่ำแย่สินะ ถ้าตอนร้านพร้อมๆเนี่ยมีทุกอย่างสมบูรณ์แบบเนี่ยจะอร่อยขนาดไหนเนี่ย บ้าจริงอดชิมเพลินเกือบลืมเวลานัดไปเลยนะ แบบนั้นก็แย่สิคะ ถ้างั้นก็รีบไปเถอะค่ะ อร่อยจัง ยิ่งกินยิ่งอร่อยนะเนี่ย แต่ว่านะฮง มีปัญหาอะไรเหรอ อาหารจานนี้น่ะ คิดจะขายราคาเท่าไหร่เหรอ ละเรื่องนั้น ถ้าคิดจากราคาวัตถุดิบ ค่าขนส่ง และก็เวลาใช้ในการเตรียมอาหาร แล้วก็ ก็คงประมาณเก้าร้อยเยนละมั้งนะคะ โอ้ แพงจังเลย ปกติเนี่ยฉันกินมื้อเที่ยงไม่เกินหกร้อยเยนเอง งะงั้นเหรอคะ ถ้าเทียบกับราคาร้านแถวๆนี้ก็นับว่าค่อนข้างแพงทีเดียว เดิมทีน่ะราคาของร้านซูรุเมะเองก็แพงกว่าอยู่แล้วนะ นั่นน่ะสิ เพราะงั้นน่ะ คนเขาถึงลือกันว่าร้านซูรุเมะน่ะต้องปิดกิจการไปก็เพราะขายแพงยังไงล่ะ แต่ว่านะ ถ้าขายในราคาขนาดนี้จริงแล้วก็ ฉันคงไปกินบ่อยๆไม่ไหวแน่ๆเลย อืม ถ้าราคาประมาณนี้แล้วก็ฉันอยากจะกินอาหารที่มันหรูๆกว่านี้สักหน่อยนะ อาหารที่เพิ่งชิมไปน่ะ ร้านแถวนี้น่ะก็มีขายอยู่เยอะแยะเลยไม่ใช่หรือไง ถึงรสชาติจะอร่อยเท่ากับจานที่เพิ่งกินไปก็เถิดนะ แต่ว่าถ้าต้องจ่ายเงินในราคาแพงขนาดนี้แล้วก็เราก็ควรจะได้ลิ้มรสประสบการณ์หรืออาหารใหม่ๆบ้างสิ แต่แต่ว่าอาหารที่ใช้วัตถุดิบของร้านซูรุเมะน่ะทำได้มันมีจำกัดนะคะ แต่ว่าเรื่องนั้นน่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องของลูกค้าจะต้องกังวลไม่ใช่เหรอ ที่พูดมามันก็ใช่อยู่หรอกค่ะ อย่างนี้นี่เองสินะ นอกจากรสชาติแล้ว ราคาก็เป็นสิ่งสำคัญ ใช่ไหม ฉันประมาทเองค่ะ ฉันมัวแต่จดจ่ออยู่กับคุณภาพของอาหารจนลืมเรื่องราคาไปเลย อันที่จริงน่ะ ฉันรู้นะว่าปริมาณน้อยไปนิดหน่อยน่ะ เอ๋ มีแค่อาคาริคนเดียวหรือเปล่านะที่กินไม่อิ่มน่ะ เปล่าหรอกนะ ฉันเองน่ะก็นึกว่าปริมาณน้อยไปนิดนึงเหมือนกันนะ ปริมาณน้อยน่ะ ถูกต้องแล้วล่ะนะ อือ แล้วทำไงดีล่ะ วัตถุดิบจากร้านซูเปอร์มาร์เก็ตปิโยน่ะ คุณภาพดีก็จริงนะ ใช่ค่ะ วัตถุดิบคุณภาพดี ราคาก็ย่อมสูงตามไปด้วยนะ แต่ว่าแยกการค้าของเขตนี้น่ะ ถูกวัตถุดิบราคาถูกของเนียวฟู้ดครอบงำไปแล้ว ถ้าพูดถึงเรื่องการแข่งขันด้านราคาแล้วก็ หากไม่ใช้วิธีเดียวกันกับพวกนั้นน่ะนะ ก็คงเอาชนะไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ หมายความว่าเราไม่มีทางอื่นนอกจากใช้วัตถุดิบคุณภาพต่ำๆเหรอคะ สถานการณ์แบบนี้เนี่ย ฉันไม่ชอบใจเลยนะ ปริมาณกับคุณภาพน่ะ เราวิธีที่จะรวบหมดเลยดีไหมล่ะ คะ มันมีวิธีแบบนั้นด้วยเหรอคะคุณครู อ่า ให้เปิดขายเมนูราคาลดพิเศษกับเมนูระดับพิเศษพร้อมกันเหรอคะ <laughs> ใช้วิธีเอาเมนูราคาถูกกับเมนูราคากลางมารวมกันเป็นอาหารเซตเหมือนกับร้านอาหารชุดทั่วๆไปสินะคะ และเตรียมเมนูพิเศษเอาไว้ต่างหากสำหรับลูกค้าประจำสินะ ถ้าทำแบบนั้นล่ะก็จะสามารถปลดประเภทของเมนูลงและสร้างความแตกต่างได้ในเวลาเดียวกันนะ ไอเดียไม่เลวเลยค่ะ แต่ชอบพวกอาหารชุดอยู่แล้วนะ ปริมาณของอาหารก็เหมาะสมดีด้วยนะ ดูยังไงก็เหมือนโรงอาหารของโรงเรียนเลยนะคะ ถึงอาหารที่โรงเรียนของโรงเรียนเราน่ะจะไม่อร่อยก็เถอะแต่ร้านอาหารชุดของร้านซูรุเมะน่ะมันต้องอร่อยแน่เลยนะ การทำให้เจ้าของร้านเหนื่อยน้อยสุดเนี่ยก็คือสิ่งสำคัญนะ ยังไงก็เถอะนะ คิดว่าเป็นไอเดียที่ดีเลยนะคะ สมกับเป็นคุณครูจริงๆเลย ถ้างั้นเราก็ไปซื้อวัตถุดิบราคาถูกเพื่อมาทำเมนูเซ็ตลดราคาดีกว่านะ อืม คงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากไปหาซื้อวัตถุดิบจากย่านการค้าใกล้เคียงแล้วล่ะค่ะ เอ๊ะ อารุนะ คงไม่ปลื้มแน่เลยใช่ไหมอ่ะ อ่า แหงอยู่แล้วนะ เธอเกลียดเรื่องการเจรจาปริมาณกันจะตายไปใช่ไหมอ่ะ แต่แต่ว่านะ คราวนี้น่ะ มันน่ะไม่เหมือนกับเมื่อครั้งก่อนนะคะ ฉันรู้นะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ร้านซูรุเมะอยู่รอดได้นะ ถ้าปัญหาความอยู่รอดแล้วก็มันได้เหมือนกันนะคะ อืม ถือว่าได้ยินพอดีเลยก็แล้วกันนะ เรื่องซื้อวัตถุดิบน่ะ ให้เป็นหน้าที่ของจูริก็ได้นะ ว่าว่าไงนะ ทำท่าตกใจแบบนั้นน่ะ มันเสียมารยาทนะคะ เรื่องอื่นน่ะฉันไม่รู้นะ ถ้าเป็นเรื่องการเลิกซื้อวัตถุดิบน่ะ จูริเก่งมากเลยนะ ใช่ใช่แล้วค่ะ ฉันพูดเอง แบบนี้มันดูน่าอายก็จริงนะ แต่ฉันน่ะตั้งใจศึกษาวิธีเลือกวัตถุดิบอย่างดีเลยนะคะ สิ่งที่ฉันจะพอทำประโยชน์ให้แก่รุ่นพี่ได้ ก็เพียงแค่สายตาที่เฉียบแหลมในการเลือกซื้อวัตถุดิบเท่านั้นนี่นา อ่ะอืม ถ้าพูดขนาดนั้นแล้วก็นะ ก็ยอมก็ได้ ถ้างั้นคุณครู งั้นเหรอ ถึงตาครูออกออกก็สินะ รบกวนด้วยนะคะ ตอนที่หก ขายหมดแล้วเหรอคะ เป็นยังไงบ้าง ออกมาที่ถนนย่านการค้าที่ถูกเนียพูดยึดครองเพื่อซื้อวัตถุดิบ อ่ะ ดูภายนอกแล้วก็เหมือนย่านการค้าทั่วไป ถนนพลุ่งพล่านจังเลยนะคะ พอคิดว่าเป็นช่วงเทศกาลแบบนี้แล้วก็คงไม่แปลกสินะคะ รู้สึกใจเต้นตึกตักเลยค่ะ จูลี่ทำงานหนักน่าดูเลยสินะ ทำงานหนักอะไรกันล่ะคะ แต่แค่ทำเหมือนกับตอนที่อยู่ชมรมทำอาหารเท่านั้นเองนะ แถมกลายเป็นว่าตอนนี้น่ะฉันน่ะรู้สึกสบายและสนุกกว่าปกติด้วยล่ะค่ะ ไม่ใช่ว่างานที่ชมรมพัฒนาการน่ะสนุกเหรอ พอเห็นฝีมือของรุ่นพี่ก็รู้สึกทึ่งมากๆเลย เอาแต่มองจนลืมหายใจเลยล่ะค่ะ เวลาที่เห็นรุ่นพี่ทำอาหารน่ะ ฉันรู้สึกถึงความสุขไปด้วยเลยค่ะ ถ้างั้นก็ทำอาหารอร่อยๆให้หน่อยสิ มันสามารถคาดเดาได้หลายๆอย่างก็จริงนะ แต่ที่มีคนออกมาบ่นเรื่องนั้นบ่อยน่ะคือเรื่องจริงนะคะ อือ นั่นสินะคะ การทำอาหารอร่อยๆน่ะเป็นหน้าที่ของชมรมพัฒนาการแท้ๆเลย อิซุมิ อาคาริ ขอบคุณนะที่มาช่วยน่ะ อืม ทำงานแบบนี้น่ะฉันชอบนะ แถมได้กินของอร่อยๆด้วยนะ แต่ว่านะ ฉันก็อยากลองกินดูบ้างจังเลย เลือก เสียงกลืนน้ำลายครับ ฉันน่ะ ไม่อยากให้คุณจูริได้มีช่วงเวลาดีตามลำพังหรอกนะคะ ยังไงก็มาหลายคนก็ย่อมดีกว่ามาคนเดียวอยู่แล้วนะ เพราะงั้นน่ะ เพราะงั้นน่ะ ไม่ต้องเกรงใจหรอกนะคุณครู ถึงจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ แต่ว่ายังไงก็ว่าตามนั้นนะ ถ้างั้น เราก็รีบไปซื้อของกันเถอะนะคะ เป้าหมายของพวกเราคือการหาวัตถุดิบชั้นเลิศในหมู่วัตถุดิบที่ดีที่สุดนะคะ ว้าวกะหล่ำปีหัวนี้น่ะดูดีเลยนะ ตรงผิวด้านนอกน่ะก็มีส่วนที่เป็นสีน้ำตาลคล้ำด้วยนะลองจับดูเนื้อก็มากๆเลยขนาดใหญ่และพอเหมาะด้วยค่ะ ขอโทษนะคะฉันขอซื้อกะหล่ำปีหน่อยค่ะ อ่ะ อันนั้นน่ะขอโทษด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยมีคนซื้อไว้แล้วนะ คะ ของวางอยู่ตรงนี้เลยนะแต่กลับบอกว่าขายไปแล้วเหรอ อ๋อเขาจ่ายเงินเอาไว้ก่อนน่ะ ขอโทษด้วยนะ ถ้าถ้าอย่างนั้นมีกะหล่ำปีที่เหลืออยู่บ้างไหมคะ ตอนนี้น่ะไม่มีเลยถึงจะมีอยู่แต่ก็มีคนสั่งมาว่าห้ามขายน่ะขอโทษจริงๆนะพวกเราน่ะก็ไมันอยากทำแบบนี้สักนิดเดียวเลยนะ โดนขู่มาสินะ หืมเรื่องแบบนี้น่ะมีที่ไหนกันนะ งั้นคราวนี้ไปซื้อเนื้อกันเถอะค่ะ เนื้อหมูที่ร้านนี้น่ะดูใช้ได้เลยนะ เนื้อเป็นสีชมพูสดชั้นไขมันก็เป็นสีขาวกระจายแทรกอยู่ในชั้นเนื้ออย่างสม่ำเสมอเลยค่ะ อืมพอดีฉันจะปิดร้านแล้วน่ะมีอะไรงั้นเหรอ คะจะปิดแล้วงั้นเหรอคะ เนื้อเตรียมไว้วันนี้น่ะขายหมดแล้วนะ หรือว่ามีใครซื้อไปก่อนแล้วดังนั้นเหรอคะ ใช่แล้วถูกแล้วล่ะน่าอายจริงเลยนะจนถึงตอนนี้น่ะไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนเลย ขอขอโทษด้วยนะเอาไว้คราวหน้าน่ะฉันจะเตรียมเนื้อคุณภาพดีไว้ให้กันแล้วกันนะวันนี้ขอโทษด้วยจริงๆนะ ฉันว่านะมันดูแปลกนะคะ ต้องซื้อซีอิ๊วขาวกับไวน์สำหรับทำอาหารด้วยแต่ฉันรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีเลยล่ะค่ะพวกเครื่องปรุงเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่เก็บไว้ได้นานมันก็จะมีคนเหมาไปหรอกนะ สวัสดีค่ะขอดูซีอิ๊วขาวกับไวน์ทำอาหารหน่อยได้ไหมคะ แล้วก็น้ำมันด้วยค่ะอืมฉันคิดว่าฉันจะปิดร้านสักพักน่ะจนกว่าวัตถุดิบล็อตใหม่จะมาส่งน่ะ เครื่องปรุงทุกอย่างน่ะขายหมดแล้วเหรอคะ ใช่แล้วขอโทษด้วยนะ ครั้งแรกถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะครั้งที่สองถือเป็นเรื่องบังเอิญแต่ถ้ามีครั้งที่สามแล้วก็ หมายความว่า แสดงว่ามีใครจงใจทำแบบนี้งั้นเหรอ แล้วทำไปทำไมกันน่ะ มันเกินไปแล้วนะคะ นี่น่ะต้องให้เรื่องบังเอิญแน่ๆเลยใช่ไหมอ่ะ กะก่อนอื่นเลยเราลองไปดูที่อื่นก่อนเถอะค่ะ เหนื่อยเปล่าเลยนะคะ หมดทุกร้านเลยงั้นเหรอ ไม่ได้เป็นหมดทุกร้านหรอกค่ะคุณครู มีแต่ของที่พอใช้ได้เท่านั้นแหละ ที่ขายหมดน่ะ อืม เป็นไปไม่ได้หรอกนะ ต้องมีใครบางคนขัดขวางเราแน่เลยนะ ทำไปเพื่ออะไรกันล่ะ เรื่องนั้นน่ะ ก็เพราะว่าพวกเธอมันลกหูลกตายังไงเล่า ใครน่ะ พวกเธอถลำลึกเกินไปแล้วนะ ฉันคิดว่าพูดไปพวกเธอก็คงไม่ฟังอยู่ดีนะ แต่ว่าฉันน่ะมีข้อเสนอดีให้นะ ถ้ายอมรามือไปซะตั้งแต่ตอนนี้แล้วก็พวกเราน่ะก็จะไม่ยุ่งกับพวกเธออีกนะ พวกคุณก็น่าจะรู้คำตอบดีและแท้เลยนะคะ ทำไมถึงยังมั่นหน้าอีกล่ะคะ ที่จริงน่ะ มันก็เหนื่อยเปล่าทั้งสองฝ่ายไม่ใช่หรือไง ทั้งพวกเราและก็พวกเธอน่ะ ถ้างั้น พวกเธอก็จะไปรังแกร้านชูเมะตามใจชอบอีกแล้วล่ะสิ แบบนี้น่ะ ฉันน่ะไม่เอาด้วยหรอกนะ ก็ร้านนั่นน่ะ ก็ร้านนั่นแหละ ที่เป็นตัวอ่า ก็ร้านนั่นแหละที่เป็นตัวปัญหา งั้นก็ดี คิดไว้แล้วมะว่าต้องเป็นแบบนี้น่ะ เอ้า ออกก็ได้ เอ๋ คราวนี้อีกฝ่ายดูไม่เหมือนเดิมเลย เหลือเชื่อเลยนะคะ พวกเธอเองเชื่อได้ไงถ้าไม่เป็นแบบนี้น่ะ เตรียมตัวให้ดีซะ คราวนี้น่ะไม่เหมือนเดิมแน่ๆเลย บ้าชะมัดเลย ว้า เหนื่อยจังเลยนะ ฉันหิวแล้วล่ะนะ อืม ดูเหมือนว่าทางเนียฟู้ดน่ะจะจริงกับร้านซูเมะมากกว่าที่คิดนะ ทำไมถึงคิดแบบนี้ล่ะ ไม่งั้นน่ะ ก็คงไม่ลงแรงกับร้านเล็กๆร้านเดียวแบบนี้หรอกนะ ที่พูดมามันก็ไม่ผิดหรอกนะ ร้านซูเมะน่ะเป็นศูนย์กลางนี่นา ศูนย์กลางงั้นเหรอ เหล่าผู้คนน่ะก็ไม่อยากตกอยู่ภายใต้อำนาจของเนียฟู้ดหรอกนะ ร้านซูเมะน่ะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการรวมคนพวกนั้นเอาไว้นะสิ เอ๋ เจ้าของร้านแค่อยากรักษาร้านตัวเองไว้แท้เลยนะ อ่า คนที่คิดแบบนั้นน่ะไม่ได้มีแค่เจ้าของร้านคนเดียวหรอกนะ เจ้าของร้านคนนั้นน่ะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะ แต่การที่ร้านซูเมะยังยืนหยัดอยู่แบบนี้แล้วก็นะ มันแสดงให้เห็นว่ามีคนที่ไม่ต้องการเข้าร่วมกับเนียฟู้ดยังไงเล่า ท่านประธานน่ะเป็นคนที่ชอบใช้กลวิธีเชิงรุกนะนะ เพราะงั้นน่ะว่ายังไงพวกเขาต้องใช้ทุกวิธีทางเพื่อจัดร้านซูรุเมะอย่างแน่นอนเลยนะ เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับพวกคนที่ยังดื้อด้านอย่างเจ้าของร้านซูรุเมะน่ะ เป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูยังไงล่ะ อืม วิธีแบบนั้นน่ะคิดว่ามันโอเคจริงเหรอ ฉันก็ไม่ได้คิดว่ามันโอเคเท่าไหร่หรอกนะ แล้วทำไมถึงยอมเป็นลูกน้องของคนแบบนั้นล่ะคะเพี้ยนเพี้ยนหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าเขาให้งานพวกเราทำมาสิ งานเหรอ คิดว่าใครทำงานให้กับทางในฟู้ดอยู่ล่ะ ตั้งแต่การรวบรวมวัตถุดิบขนส่งแพ็คสินค้าและส่งจำหน่ายร้านอาหารต่างๆน่ะเป็นงานที่ต้องใช้คนเยอะมากๆเลยใช่ไหมล่ะ อืมงานพวกนั้นน่ะเขาเสนอให้คุณทำสินะคะชิพวกเราน่ะทำเพื่ออยากจะทำที่ไหนกันล่ะใช่ว่าแค่พวกเราหรอกนะคนที่การค้านี่น่ะก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละนะ แน่นอนว่าก็มีคนที่อยากทำงานกับทางในฟู้ดจริงๆอยู่ด้วยเหมือนกันน่ะ แต่ว่าแล้วคนที่ไม่อยากทำล่ะคะ ฉันจะไปรู้ได้ไงเล่าฉันแค่ทำตามที่พวกอาจารย์สั่งมาเท่านั้นเองนะ อืม ไม่มีทางที่จะไปปฏิบัตินามกันได้เลยเหรอ จะไปรู้ได้ยังไงเล่าถ้าอยากจะรู้ขนาดนั้นละก็เข้าคุยเองสิแต่จะทำได้ก็ต่อเมื่อพวกเธอรู้ที่อยู่ของร้านการใหญ่ก่อนนะ อ่ะมีเขียนอยู่ในหน้าเว็บไซต์ด้วยล่ะค่ะ ไหนไหน เนียฟู้ดพยายามหนักทั้งวันทั้งคืนเพื่อส่งมอบอาหารที่รสชาติอร่อยและมีคุณภาพให้กับคุณ แล้วก็ วิธีเดินทางมาสำนักงานใหญ่ อ่าฉันอยากจะมุดดินหายไปจริงเลยนะ อ่ะหนีไปแล้วอืมแต่ฉันเข้าใจความรู้สึกของเขานะคะ ถ้างั้นพวกเราก็ไปกันเลยไหมคะ